ค่ะทุกคนเรากินอันนี้กัน เรากินอันนี้กันนะคะ โอ้ เย็นฟันอะ
โอ้โหของแม่โหดมากว่าทานเอาติ้ง
เหมือนอะ เหมือนอะ
ไปแล้ว
จริง
เป็นของใคร
อยู่ของแม่ของพ่อ
เอาของพ่อไม่เหม็นดมดูดิ
ของแม่เหมือน
<laughs>
ใครซื้อให้อ่ะ
พ่อ
เหรอ
นี่ไม่ชอบทุเรียนนะใช่ไหม
ของแม่ชอบทุเรียน สด
แล้วอันนี้ล่ะ
มันก็มือเขาจะ
นี่ทุเรียนแปรรูป ไหนลองกินดูซิอร่อยไหม อ่ะมากินดู
ไม่
อร่อยนะ คาแรมชอบกิน
มันก็ แม่ก็ แม่เข้าไป หาตามหาพี่คาแลนแล้วก็เอาทุเรียนไปให้พี่คาแลนเลย
<laughs> ไปตามหาที่ไหนไปด้วยกันไหม อยากเจอไหม อยากเจอใครบ้าง หืม
จะเจอตู้ตอง
หืม
จะเจอตู้ตอง
พูดดีๆลูก
ของไม่ทานรสอะไรอ่ะ
หนูรู้จักใครบ้าง
อร่อยมาก
ขอชิมได้ไหม ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ
อร่อย
ก็ไม่อยากกินดูว่ามันอร่อยแค่ไหน
เดี๋ยวแม่ก็กัดคำใหญ่แล้วหนูจะแล้วหนูจะกินได้ยังไงแล้วมันก็หมดเลยอ่ะ
ก็ เอาของแม่ไป
ไม่แปลก
ของแม่ก็อร่อยหนูลองกินดูสิ เปิดใจให้ทุเรียนแน่
เหม็นเนาะยาเหม็นเนาะ
แต่หนูเสียวฟันมากอ่ะ
หนูแปรงฟันหรือเปล่า ฮะ อาบน้ำแล้วแปรงฟันไหม
ชิมของพ่อไหม ของพ่ออร่อยเนาะ
ของแม่ก็อร่อยลองดู
หนูชอบอันนี้มากๆ
อันนี้มันเป็น เหมือนโมจิเหรอ
ค่ะ
มันคือฮอกไกโด
หนูอ่ะหนูจะให้พ่อมาแล้วอ่ะพ่อก็มาแล้วพ่อก็ซื้อนี้แล้วหนูก็เลือกเอง
เรื่องให้พี่ฟ้าด้วยเหรอ
อร่อย
พี่ฟ้าก็อยากบอกอยากกินโมจิเหรอ
เลือกถูกใจไหมถามพี่ฟ้าดูสิ
เห็นไหมถ้าเรากินเนี่ยเราก็ต้องแบ่งกันใช่ไหมลูก ถ้าเรามีอันเดียวถ้ามีอันเดียวเราก็ต้องแบ่งกันกินใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ซื้อมา10 อันก็ได้
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันหรอกลูก แต่หนูต้องมีน้ำใจใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยมันเหนียวหนึบเลยเนาะ หนูชอบกินไอติมมากเลยเหรอ มาอยู่กับย่าก็ไม่ได้กินนะสิ
ไม่ได้กินดู
เหรอ บอกให้ย่าซื้อมาให้ โอเค
เดี๋ยวย่าก็รู้ว่าหนูไม่สบายอ่ะ
อดอีกแล้วเนาะ ถ้าหนูไม่สบายก็ย่าก็ไม่ซื้อให้เขาอ่ะ แต่ถ้าหนูสบายหนูกินได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สบายก็ต้องกินยาใช่ไหม หนูกินเก่งใช่ไหมลูก
ตอนอยู่บ้านยาย
หนูก็กินยากใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่หายใช่ไหมล่ะ
อยู่บ้านย่าอะ หนูอะ
ทำเป็นเด็กดื้อนะลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ หนูของหนูกำลังหมดเลยอ่ะ
ของพ่อกำลังหมดแล้ว ของแม่เหลือเยอะ
โอ้โห ทำไมหนูกินเก่งจัง มันก็ยัง
ถามว่าในถุงอะลูกน่ะ ถุง หนูอิ่มไหมล่ะ
ลองชิมดูอ่ะ แล้วเธอจะติดใจจริง
ลองชิมปาก
จริง จริง
เอาลองดู ลองดู
ขอกินนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงนะ ตื่นเต้นนะ อร่อยนะ
จริงปะเนี่ย
มาให้พ่อชิมดูดิ น้องถือ นี่พ่อ
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อให้ พอแล้ว ไม่เป็นไร
ยังไม่อิ่มเหรอ
มีมาก
กินวันละอัน เข้าใจไหมคะ